ปฏิบัติตัวอย่างไรช่วงโควิด วันนี้ผมทำงานนอกบ้านนะครับ ผมมายื่นเอกสารให้ลูกค้าที่ขนส่ง เวลาผมออกนอกบ้าน ออกนอกสถานที่สิ่งที่ขาดไม่ได้เสมอ ผมเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามเช่นกัน คืออย่างเช่นที่นี่ครับ ขนส่งปราจีน วันนี้คนค่อนข้างจะน้อยนะครับ ใส่แมสนะครับ แมสต้องพกติดตัวตลอด สิ่งที่ผมพกติดตัวตลอดเวลา เจลล้างมือแอลกอฮอล์ เวลาเราจับพวกแฮนเดิลประตู หรือกดปุ่มลิฟต์นะครับ เราต้องสัมผัส ซึ่งไม่รู้ว่ามือใครบ้าง ทุกครั้งที่เราสัมผัส เราต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้ง แล้วก็เนี่ยผมแยกนั่งคนเดียวที่รอบตัวผมไม่มีใครเลยเนี่ยพยายามอย่าคลุกคลีนั่งติดคนอื่น แยกตัวออกมา งดคลุกคลี เวลาออกนอกบ้าน แค่นี้ผมก็ว่าน่าจะป้องกันเชื้อได้ในระดับหนึ่ง ไม่ต้องไปสนทนาใครมากครับ โดยที่ไม่จำเป็น ห่างกันสักพัก ปลอดภัยทุกคน เราต้องรอดสู้ไปด้วยกัน